ช่วงนี้ใกล้ถึงวันมหามงคล สิบสอง สิงหาคมนะครับ รัฐบาลจึงขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนครับจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ และสถานที่ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับรัฐบาลจึงขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ภาคประชาชน จัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ และสถานที่ลงนามถวายพระพรครับ
ส่วนตามอาคารของหน่วยงานราชการนะครับให้มีการประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาว ส่วนภาคเอกชนและบ้านเรือนของประชาชนให้ประดับได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ตลอดเดือนสิงหาคม ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีครับ